สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบ eMA นะคะ Electronic Medical Audit นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะเป็นการพูดถึงการขอทบทวนผลการตรวจสอบนะคะ หรือการทักท้วงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรา เรียนรู้วิธีการออกรายงานดูผลการตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ามี รายการบางรายการที่เรารู้สึกว่าผลการตรวจสอบอยังไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ หรือว่ายังรู้สึกว่าอยากให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะทำการทบทวนผลการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้เขาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งให้ทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ หลายๆคนนะคะมักจะทำผิดนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปนะคะ หน้าแรกที่เราจะต้องเข้าไปนั่นก็คือตัว Google Chrome นะคะ เปิดไปที่โปรแกรมนะคะ audit dot nhso dot go dot th slash ema slash แบบนี้นะคะ ด้านบนนี้เลยตามที่พิมพ์ให้อยู่นะ ตัวทักท้วงหรือว่าขอทบทวนผลการตรวจสอบ หรือการตรวจสอบผลการตรวจสอบทั้งหมดนะคะ จะสามารถดูได้บนเว็บนะคะ เว็บไซต์สถานที่ที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถดูได้ทั้งหมดนะคะ จะไม่ได้เป็นตัวออฟไลน์ที่ติดเครื่องนะคะ อันนี้ท่านใดที่ยังเข้าใจไม่ถูกต้องหรือยังสับสนอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ การตรวจสอบ การขอทบทวนผลการตรวจสอบนะคะ ให้ทำที่หน้าเว็บนะคะอ่า นะคะ พิมพ์ ยู อาร์ แอล นะคะ เมื่อสักครู่ที่ขึ้นให้นะคะ audit dot nhso dot go dot th นะคะ slash ema slash นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะนะคะอ่า เมื่อเรากด enter เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้าหลักหน้านี้นะคะ สิ่งต่อมานะคะที่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงเนาะเมนูสำคัญสำคัญที่อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เรียนรู้ไว้ก็คือเมนูดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ หลักๆ เราจะมีเรื่องของโปรแกรม การอัปเดตโปรแกรม install โปรแกรม แล้วก็เรื่องของคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในตรงนี้ ประกอบไปด้วยเกี่ยวกับตัวแบบฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอ username password นะคะเมนูแจ้งขอสิทธิ์ในการเข้าใช้งานจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกท่านทราบนะคะ ก็คือด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นประกาศนะคะ การเข้าใช้งานหรือว่าประกาศนะคะจากทาง สำนักงานตรวจสอบนะคะ ที่ได้มีการ verify นะคะ มีการตรวจสอบแล้วก็มีการเปิดรอบนะคะ ให้ทางหน่วยบริการนะคะ เข้ามาตรวจสอบหรือมาแนบเอกสารนะคะ ในการที่ได้มีการถูกเรียกเวชระเบียนเนาะเพื่อส่งมา พิจารณาประกอบผลการพิจารณาในการตรวจสอบนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ อันนี้ ของที่หลักๆที่อยากให้ทาง หน่วยบริการนะคะได้เน้นแล้วก็ลองเข้าไปดูนะคะอ่ะต่อมานะคะอย่างที่บอกเมื่อเราเจอหน้านี้แล้วให้ทำยังไงนะคะก็ให้คลิกนะคะมุมบนด้านขวาตรงนี้นะคะที่เขียนว่า login นะคะให้คลิกไปเลยนะคะจากนั้นให้ใส่ username password นะคะของเราเองนะคะถ้าเป็นหน่วยบริการนะคะที่ที่ยังไม่มีหรือว่าเข้าใช้งานไม่ได้นะคะ อ่า ถ้าเข้าเข้าใช้งานไม่ได้จำรหัสผ่านไม่ได้นะคะให้คลิกตรงลืมรหัสผ่านนะคะระบบจะทำการลิงก์นะคะไปสู่โปรแกรมที่ให้ให้เราเขาเรียกอะไร request password ใหม่นะคะอ่าแต่ถ้าเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเราอ่าเราจำได้เนาะก็ให้คลิกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะคะอ่าคลิกเข้าไปนะคะอ่า เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า จำได้ไหมนะคะคราวที่แล้วนะคะที่แนะนำไว้เมนูด้านบนคือเมนูตรวจสอบอ่ารายการที่มีรายการใหม่เข้ามา ให้แนบเวชระเบียนให้คลิกที่เมนูนี้นะคะ ส่วนเมนูด้านล่างนะคะระบบรายงานเป็น ให้ตรวจสอบผลการตรวจสอบนะคะรายงานก็คือตรงนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราจะมาดูในเมนูที่สองก็คือเรื่องของการอุทธรณ์นะคะ การอุทธรณ์อย่างที่บอกนะคะจากคราวที่แล้วเนาะที่เราพูดไปถึงรายงานกรณีที่มันไม่ผ่านนะคะตามที่ auditor พิจารณานะคะจะเข้ามาขอทบทวนได้ที่เมนูนี้นะคะอ่ะไม่รอช้าไปเลยค่ะคลิกที่ข้อมูลอุทธรณ์ค่ะ อ่ะ เมื่อเราคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าให้ดูอย่างนี้นะคะ ด้านบนนะคะส่วนด้านบนจะเป็นส่วนค้นหานะคะส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นส่วนแสดงข้อมูลนะคะ ในการแสดงข้อมูลเขาจะแบ่งเป็นประเภทนะคะปีงบประมาณนะคะครั้งที่นะคะรอบที่อุทธรณ์นะคะจำนวนทั้งหมดกี่เคสนะคะแล้วก็เรายื่นอุทธรณ์ไปแล้วจำนวนทั้งหมดกี่เคสนะคะและที่สำคัญอยากให้ดูตรงนี้วันที่เริ่มอุทธรณ์และก็วันที่สิ้นสุดอุทธรณ์นะคะตรงนี้นะคะหลายคนบอกว่าเปิดเข้ามาแล้วเอ๊ะมีเนี่ยค่ะจำนวนห้ารายการเนาะแต่ว่าไม่ได้อุทธรณ์เลยนะคะคลิกเข้าไปแล้วทำไมอุทธรณ์ไม่ได้วันที่มันเลยมาแล้วนะคะก็คือเข้าไปดูได้แต่ไม่สามารถทำอะไรในรายการนั้นได้นะคะอ่ะ จำนวนทั้งหมดตรงนี้นะคะระบบจะทำการดึงข้อมูลในส่วนที่ เป็นข้อมูลที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะคะหรือว่าผ่านการตรวจสอบเพียงบางรายการนะคะไม่ได้ตามที่หน่วยบริการขอเบิกมานะคะ จะโชว์เฉพาะรายการนั้นนะคะรายการที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้วเนี่ย จะถูกกวาดไปยังแหล่งข้อมูลต้นทางนะคะ เพื่อไปดำเนินการในเรื่องต่อๆไปเนาะนะคะอ่ะ อย่างที่บอกอ่าวิธีเข้ามานะคะหนึ่งให้ไปที่ส่วนด้านบนนะคะ ที่เป็นส่วนค้นหาเลือกประเภทนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ โอ พี Anywhere Pre-Audit เนาะนะคะ กดค้นหานะคะอ่า เลือกเคส ค่ะ นะคะ เมื่อเข้ามาสู่ในหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นเหมือนเดิมค่ะ ด้านบนจะเป็นส่วนค้นหานะคะ เราสามารถนะคะค้นหาจาก พี ไอ ดี ของคนไข้นะคะ หรือ เอช เอ็น ของคนไข้ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกตามสถานะก็ได้นะคะ ใน รายการทักท้วงเนี่ยนะคะ จะมีออยู่ด้วยกันสาม สามสถาอาสามสถานะนะคะ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของผิดเงื่อนไข กรณีผิดเงื่อนไขก็คือ audit ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอะค่ะ auditor ค่ะ ได้ทำการพิจารณาแล้วว่าเคสเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ เขาก็จะติ๊กว่าผิดเงื่อนไขเนาะ ซึ่งกรณีผิดเงื่อนไขเนี่ยเวลาทบทวนผลการตรวจสอบเนี่ยก็จะเป็นอีกอ่าเป็นการขอทบทวนแบบภาพรวมนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปอธิบายด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะก็คือกรณีที่รอยื่นอุทธรณ์นะคะ กรณีรอยื่นอุทธรณ์เนี่ยก็คือเบื้องต้นนะคะ ภาพรวมของเคสอะค่ะ ก็คือเป็นเคสส่งมาส่งเบิกเนี่ยประเภทถูกต้องทุกอย่างเนาะ ให้บริการ refer ก็คือส่ง refer ให้ anywhere ก็คือส่ง anywhere เข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในรายการที่ขอเบิกบาง item อะค่ะ อันนี้อาจจะมีการพิจารณาว่าให้ได้บางส่วนนะคะ ผ่านบางส่วนไม่ผ่านบางส่วนเนาะ ซึ่งจากสถานะเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการยื่นอุทธรณ์นะคะะเดี๋ยวเราลองมาดูด้านล่างกันนะคะ อ่ะ ด้านล่างเราก็จะเห็นแล้วเนาะ คืออย่างที่บอกนะคะ เมื่อกี้จากสามเคสเนาะ มีสองเคสที่เราทำการยื่นอุทธรณ์แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อทำการยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงสถานะว่ารอพิจารณานะคะ ใน ในสถานะรอพิจารณา ถ้าสมมุติว่าเรายื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่แต่แต่นะคะ ระยะเวลาเนี่ยค่ะในการขอพิจารณาทับทบ ทบทวนนะคะ ตรงนี้เราเห็นว่า เราอาจจะขอยื่นไปนะคะ มีการขอทักท้วงแล้วนะคะ แล้วเราเปลี่ยนใจนะคะ เราก็สามารถมาเคสนั้นๆได้ แล้วก็เข้าไปทำการแก้ผลด้านในได้อีกครั้งหนึ่ง จนกว่าระยะเวลาในการทบทวนเนี่ยจะสิ้นสุดลง นะคะอ่ะ แล้วก็เราจะมาดูเคสนะคะที่ยังไม่ทำการยื่นอุทธรณ์อย่างที่บอกนะคะ ก็คือรอยื่นอุทธรณ์ก็คือรอเราเนี่ยนะคะ เข้าไปทำเคสนี้เนาะอ่ะเราขออนุญาตคลิกเคสตัวอย่างด้านล่างนะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ รอบนี้นะคะจะไม่ได้เป็นส่วนค้นหาแล้วนะ ก็จะเป็นส่วนข้อมูลของอของเคสนะคะ ของคนไข้ว่าง่ายๆเนาะ ส่วนที่เมื่อกี้สถานะยื่นอุทธรณ์นะคะ มีผลยังไงนะคะ สถานะยื่นอุทธรณ์ให้มาดูตรงนี้ค่ะ กรอบสีเทาที่สองนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ มันจะมีกรอบเล็กๆสีเทานะคะ อยู่สองกรอบนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสีส้มๆนะคะ อ่านะคะ อยู่ในนี้ <laughs> เนาะ ตรงนี้นะคะ ระบบจะเป็นคน default เราจะไม่สามารถคลิกได้เห็นไหมมันจะขึ้นแบบเป็นเครื่องหมายกากบาทไม่สามารถคลิกได้นะคะ ตรงนี้ระบบเป็นคน default ไว้ให้ทำไมต้อง default ไว้ให้นะคะ เพื่อให้เรารู้ถึงว่านะคะ กรณีเคสที่นะคะ ถูกติ๊กว่าทักท้วงชดเชยค่าบริการนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะจะสามารถทำการทักท้วงเป็นรายการที่ขอเบิกได้นะคะอ่า ยังไงก็คือตรงนี้ค่ะ ให้ไปดูที่ค่าบริการทางการแพทย์นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้านะคะเน้นนะคะ ถ้าเขาขึ้นว่าติ๊กสีส้มนะคะ ถูก default มาที่ทักท้วงชดเชยค่าบริการทางการแพทย์ ให้เข้าไปทักท้วงรายการนะคะ ตามรายการที่เราขอเบิกเข้ามานะคะ มันจะอยู่ในส่วนของค่าบริการทางการแพทย์ ซึ่งมันจะถูกแบ่งเป็นหมวดต่างๆเนาะนะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็อ้าวทำไมขึ้นเป็นศูนย์บาทหมดเลยที่เราขอเบิกเข้ามา audit เข้ามา ตรวจแล้วก็เป็นศูนย์ทักท้วงก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าด้านเมนูด้านหน้านะคะ หมวดค่าใช้จ่ายด้านหน้าเนาะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีเข้มเลย แสดงว่าเราไม่ได้เบิก item ในหมวดนี้มาไม่ต้องตกใจนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างค่ะ ดูซิมีหมวดไหนไหมอ่า เราจะเห็นได้ว่านะคะ เราทำการเบิกนะคะ ในหมวดของหมวด สิบสอง เห็นไหมคะ จะเป็นตัวหนังสือสีดำๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราทำการขอเบิกเข้ามานะคะจำนวนที่ขอเบิกคือ หนึ่งร้อย นะคะนะคะ auditor เนี่ยเขาบอกว่าให้ผลไม่ผ่านนะคะ ตามรายงานที่เราเคยโหลดดาวน์โหลดไปนะ เราจะทำการทักท้วงให้ทำยังไงนะคะ ให้ถ้ามีรายการย่อยนะคะ ระบบเนี่ยจะไม่ขึ้นปุ่มทักท้วงตรงนี้ให้นะคะ เห็นไหมจะไม่เหมือนด้านหมวด สิบหก กับหมวด สิบเจ็ด สิบแปด นะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจให้คลิกเข้าไปในในในหมวดนั้นๆเนาะเขาจะเป็นแถบสีเทาๆเป็นบล็อกเนี่ยให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ ระบบจะดึงรายการนะคะ item ในหมวดนั้นขึ้นมาให้นะคะ เราก็มาตรวจสอบว่าอ่า ในรายการนี้เรา อ่า เรา auditor ให้เหตุผลว่ายังไง เราจะขอทบทวนไหม ขอทักท้วงไหม ถ้าเราต้องการขอทักท้วงให้คลิกที่ทักท้วงนะคะ ถ้าไม่ต้องการเราก็คลิกว่าไม่ทักท้วงเนาะ ถ้าสมมุติเราเปิดเข้ามาดูเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ระบบก็จะมองว่าเราไม่ประสงค์ทักท้วงนะคะ ฉะนั้นพยายามนะคะ คลิกนะคะอ่ะ ตรงนี้ยกตัวอย่างเราขอทักท้วงเนาะ เมื่อเราขอทักท้วงไป ระบบจะ default ข้อมูลตาม income ข้อมูล income ด้านนี้นะคะ ที่ พิจารณาแล้วว่าคาดว่าจะได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะขึ้นมานะคะ เมื่อนะคะเราขอทักท้วงทุกครั้งที่เราจะต้องระบุก็คือเหตุผล นะคะ เราต้องระบุเหตุผลด้วยเนาะ ถ้าอยู่ดีเราเคาะ space bar เป็นการระบุเหตุผลไหมคะ ระบบจะมองว่าเป็นการระบุเหตุผลเนาะนะคะ ฉะนั้นถ้า auditor ตรวจก็อาจก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะคะ พยายามระบุให้เป็นตัวหนังสือเนาะนะคะ เหมือนเราใช้ตัวหนังสือในการสื่อสารนะคะ เหตุผลตามสมควรนะคะของหน่วยบริการนะคะ เมื่อเราระบุเหตุผลเรียบร้อยแล้วทำยังไงนะคะ ก็คลิกปิดไป เนาะ อ่าเรามาดูซิเมื่อกี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ income หนึ่งร้อย บาท auditor พิจารณาให้เป็นศูนย์เนาะ เรานะคะ จากเมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำการทักท้วง ระบบจะ default เป็นศูนย์เห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อเราทำการทักท้วงแล้วนะคะ ยอดเงินนะคะ ก็จะขึ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่าสมมุติว่ายกตัวอย่างอีกนะ ยกตัวอย่างนะคะ ในหมวดค่าใช้จ่ายเดิมปุ๊บเราคลิกเข้าไป เราบอกว่าเราจะขอทักท้วงอ่าเป็นยอดเงิน เพิ่มขึ้นได้ไหม นะคะ อ่า ได้ คีย์ได้นะคะ คีย์ได้ แต่นะคะ ระบบจะ default ระบบอะค่ะจะถูกกำหนดไว้ว่าจะไม่เกินกับข้อมูลที่เราเคยขอขอเบิกเข้ามานะคะ แต่ถามว่าคีย์น้อยกว่านี้ได้ไหมได้นะคะ คีย์น้อยได้นะคะ คีย์มากไม่ได้นะ โอเค ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างแบบ กรณีคีย์แปดสิบเนาะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อเราทักท้วงเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนยอดเงินก็จะเป็นจำนวนยอดที่เราคลิก เมื่อกี้เราคีย์เข้าไปเนาะนะคะอ่ะมีหมวดไหนอีกไหมอ่ะก็จะเป็นหมวดสิบสามนะคะ เราขอเบิกมาจำนวนเท่านี้ auditor ให้เท่านี้เนาะนะคะเหตุผลรายละเอียดอาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อนะ เราสามารถดูในรายงานตามที่แจ้งไปคราวที่แล้วได้นะคะ ใครมาไม่ทันลองคลิกไปดูอ่าลิงก์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะอ่ะ คลิกเข้าไปค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะก็จะมีรายการที่เราให้บริการกับคนไข้ไว้นะคะ ถ้าเราไม่ทำการทักท้วงติ๊กว่าไม่ทักท้วง ระบบก็จะทำการล็อกข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำการทักท้วงก็ติ๊กว่าทักท้วงเนาะแบบนี้ระบบก็จะ default จำนวนกับราคาไว้ให้ จากนั้นให้ระบุเหตุผล โอเคค่ะ ในเคสนี้ขออนุญาตติ๊กเป็นกรณีไม่ทักท้วงนะคะ แล้วเราก็ทำการปิดไปนะยกตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ อย่างที่บอกเนาะ ราคาขอเบิกราคาที่ auditor ตรวจไม่ทักท้วง เขาก็จะขึ้นราคา ราคาตามเดิมก็คือไม่ทักท้วงแบบนี้นะคะ ย้ำนะคะ ถ้านะคะเราไม่เข้ามาดูเราเข้ามาดูเนาะตาดูนะคะ แล้วไม่ทำการคลิกว่าประสงค์ทักท้วงนะคะ หรือว่าไม่ทักท้วงระบบนะคะจะทำการ default ว่าเราอะไม่ได้ขอพิจารณา ทบทวนในเคสนี้นะคะ ก็คือไม่ทักท้วงนั่นแหละนะคะ ระบบจะตีเป็นแบบนั้นให้นะคะ ฉะนั้น เราต้องมั่นใจในเหตุผลแล้วเนาะว่าจะทักท้วงไม่ทักท้วงกดเข้าไปเลยนะคะะจากนั้นทำยังไงนะคะ ก็ดูมีรายการอื่นอีกไหมนะคะอ่ะอย่างค่าห้องตรงนี้เราไม่ได้มีเบิกเนาะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะอ่ะแล้วทำยังไงต่อนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดบันทึกตรงนี้ นะคะ เมื่อกดบันทึกปุ๊บนะคะ ระบบจะขึ้นมานะคะว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นทำการปิดไป เนาะอ่ะ กดปิดปุ๊บนะคะ ระบบก็จะ default มาที่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะดูเห็นเห็นเหตุผลด้านบนไหมคะนี่จำนวนเงินที่ขอทักท้วงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราใส่ไปเขาก็จะจำมาให้ว่าสรุปแล้วเคสนี้เราขอทักท้วงไปเท่าไหร่นะคะ อ่า กลับมานะคะ ในส่วนที่อันนี้พูดถึงกรณีทักท้วงชดเชยค่าบริการเนาะ ถ้านะคะใครนะคะที่เปิดเข้าระบบมาแล้วนะคะ แล้วระบบ default ว่าทักท้วงเงื่อนไขการจ่ายตรงนี้นะคะ ให้ทำยังไงนะคะ ถ้าระบบ default ว่าทักท้วงเงื่อนไขการจ่ายตรงนี้นะคะ ให้ไปที่แท็บสุดท้ายค่ะ แท็บสุดท้ายที่มีชื่อว่าเหตุผลประกอบการทักท้วงเนาะ ก็คือในแท็บนี้นะคะหมายถึงว่า ไม่ว่าคุณจะเบิกอะไรมาในหมวดนี้เนาะหรือว่าเขาพิจารณาข้อมูลของคุณแล้วตรงเนี้ยทั้ง รายละเอียดของคนไข้เอกสารทุกอย่างเนาะ auditor ให้ว่าผิดเงื่อนไขจากสถานะหน้าแรกเมื่อกี้เนาะถ้าผิดเงื่อนไขระบบจะ default ตรงนี้ว่าทักท้วงเงื่อนไขการจ่ายนะคะ ให้นะคะหน่วยบริการนะคะมาที่แท็บสุดท้ายชีตสุดท้ายนะคะที่เขียนว่าเหตุผลประกอบการทักท้วงตรงนี้นะนะคะระบบจะเปิดตรงนี้ให้นะคะเปิดแล้วให้ทำยังไงก็ให้ระบุ ระบุเหตุผลนะคะตามเหตุสมควรของหน่วยบริการแต่ละที่นะคะไม่ก๊อปกันเนาะนะคะแล้วก็ระบุไปนะคะระบุเหตุผลตรงนี้นะคะแล้วนะคะจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึกนะคะระบบก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการระบุเหตุผลด้านล่างตรงนี้เนาะนะคะ มันจะไปไหนข้อมูลข้อความตรงนี้ค่ะก็จะส่งกลับไปให้กับท่าน auditor นะคะที่เขาเคยตรวจเคสเราเนี่ยได้ทำการพิจารณานะคะว่าจากคนที่จากที่เราเนี่ยขอให้เขาช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งทบทวนผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะด้วยเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เราว่าเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบพิจารณาเนี่ยค่ะอีกรอบหนึ่งให้เรานะคะประมาณนี้เนาะ อย่างที่บอกนะถ้าสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ปิดหน้าจอนี้นะคะปึ๊บนะคะ เขาก็จะกลับมานะคะย้อนกลับมาในเคสนะคะอย่างเคสเมื่อกี้เนาะอย่างเคสสุดท้ายนะคะเคสนี้เมื่อกี้ที่เราเลือกเข้าไปเนาะว่าทำการพิจารณาทักท้วงอย่างที่บอกว่า มันขึ้นว่ารอพิจารณาแล้วแต่ระยะเวลาเนี่ยค่ะเรายังสามารถเห็นไหมระยะเวลาตรงนี้ค่ะยังสามารถทำการทักท้วงได้อยู่นะคะอ่า วันที่สิ้นสุดคือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะคะเดือนสามแต่ตอนเนี้ยเราทำการทักท้วงอยู่ในวันที่ยี่สิบสามนะคะเดือนสามเนาะฉะนั้นระยะเวลายังไม่หมดเราสามารถเข้าไปตรวจสอบหรือว่าไปอ่าถ้าเราไปดูชาร์ตมาว่าเกิดการ จะขอทบทวนอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เคสสุดท้ายนะคะปึ๊บนะคะเข้าไปนะคะ นะคะที่เราทักท้วงไว้เนาะยอดเงินนะคะแปดสิบนะคะที่เราบอกนะคะเราบอกอุ้ยรู้สึกว่าเราทำผิดกดผิดเราจะขอทักท้วงเป็นจำนวนเต็มนะทำยังไง ก็เข้ามาแก้ไขได้เลยค่ะ นี่เข้ามาเหมือนเดิมเลยนะคะระบบก็ยังคงเหตุผลนะคะจำนวนอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยอยู่เหมือนเดิมนะคะเราก็เข้าไปหรือว่าเราจะแบบเอ๊ะเป็นไม่ทักท้วงหรือเปล่านะก็คลิกว่าไม่ทักท้วงแต่อันนี้เราเราเราทักท้วงเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะขอเหมือนเดิมนะคะหรือว่าเอ้ยเราเกิดใส่ผิดเป็น หนึ่งพัน ไม่ต้องกลัวค่ะระบบ default ให้ไม่เกินอยู่แล้วนะคะจากนั้นเรากดปิดนะคะจะเห็นได้ว่าไหนคะยอดเงินเปลี่ยนแล้วเห็นไหมยอดเงินเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้มีหมวดไหนนะหมวดสิบสามใช่ไหมอ่ะคลิกเข้าไปนะคะ จากไม่ทักท้วงเราบอกอุ้ยตอนนั้นเรากดผิดนะเราจะขอทักท้วงนะอ่ะระบบก็ขึ้นมาให้ละเนาะขอทักท้วงนะคะแล้วอ่ะจะขอเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนเงินอ่ะเปลี่ยนเป็นสามร้อยอ่ะเนาะแล้วก็ฉะนั้น กดปิดเลยได้ไหมอ่ะกดปิดเลยได้ นะคะกดปิดเลยได้เนาะ กดปิดเลยได้ไหมคะกดปิดเลยนะคะไม่ได้นะคะจะต้องระบุเหตุผลทุกครั้งนะคะ ถ้าเราไม่ระบุเหตุผลหรือว่าเรากดเนี่ย spacebar ทีหนึ่งเนี้ยค่ะไม่ระบุเหตุผลนะคะ auditor ก็ไม่รู้เหมือนกับเราส่งไปอ่ะไม่มีเหตุผลอ่ะ แล้วเรา auditor คนที่เขาตรวจให้เราเขาจะเอาข้อ เอาข้อความตรงไหนมาพิจารณาประกอบการพิจารณาเนาะฉะนั้นต้องใส่เหตุผลนะคะเหตุผลนะคะตามสมควรนะคะ ของแต่ละหน่วยเนาะ นะคะจากนั้นให้กดปิดอ่านะคะอ่า เห็นไหมคะยอดเงินนะคะจากที่เราขอทักท้วงเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ยังไงเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมยอดเงินด้านบนก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วทำยังไงนะคะเรียบร้อยแล้วกดปิดเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องกดบันทึกก่อนนะถ้าเรากดปิดเลยระบบจะไม่ทำการบันทึกให้นะคะอ่าซึ่ง ก็จะเหมือนกับเป็นเคสก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้คือ ถ้าทุกครั้งนะคะที่เราแก้ไขต้องกดบันทึกทุกครั้งนะคะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้ เนาะ อืม ค่ะ จากนั้นก็ถ้าเราจะทำเคสอื่นก็ปิดหน้าจอไปนะคะแล้วก็ไปดู มีเคสไหนอีกไหมที่เรายังไม่ได้ทำการพิจารณาก็ตรวจสอบดูนะคะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับ การทักท้วงวันนี้ก็ น่าจะจบประมาณเท่านี้เนาะแล้วถ้าสนใครนะคะมีอะไรนะคะอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะเม้นในคอมเมนต์ใต้ช่องแชทไว้ก็ได้นะคะในช่องช่อง YouTube นี้เนาะแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอ่าเขาเรียกอะไรล่ะสาระดีๆน่ารู้นะคะหรือว่าการใช้งานอะไรที่พอจะช่วยหน่วยบริการได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาให้ทุกท่านนะคะได้เรียนรู้กันนะคะยังไงสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมมาฟังกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ